ทริปสุดท้ายของวันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดระยอง น้องๆ คนไหนมาเที่ยวระยอง และได้แวะมาที่นี่กันบ้างคะ ที่นี่คืออควาเรียมระยอง ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ สามสิบ บาทเอง เข้าดูได้ทั้งหมดนี่เลย เดี๋ยวแม่จะพาเด็กๆเข้าไปชมปลาด้านในกัน ว่าแต่เด็กๆทำไมไม่เดินเองล่ะทำไมให้ป๋าอุ้มอยู่อย่างนั้นป๋าหนักกันนะน่ะเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นสัตว์น้ำหลายชนิดกันมาก ยิ่งเดินเข้าไปก็ยิ่งมีปลาสวยๆทำให้เด็กๆที่เข้ามาดูตื่นเต้นกันใหญ่เลย โดยเฉพาะตรงนี้ปลาเขาตัวใหญ่กันมาก ขนาดพี่เฮเลนก็ยังตื่นเต้นกันใหญ่เลย เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้น้องปีนไม่ได้กันนะ เดี๋ยวมันจะอันตราย ไปไปดูปลากันต่อดีกว่า โลกใต้ท้องทะเลที่นี่เขาสวยกันจริงๆ แถมค่าเข้าที่นี่ก็ถูกกันมากๆ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มกันซะอีก และยังมีปลาอีกหลายชนิดที่ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกันไม่หมด ใครได้มาระยองลองแวะมาที่นี่กันได้ไม่ผิดหวังแน่นอน ถือว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้ของเด็กที่ดีมากๆเลย น้องๆ คนไหนสนใจมาเที่ยวที่นี่บอกคุณพ่อคุณแม่กันได้เลยนะ